มาครับผมต่อกันใน อี พี สองนะครับ ตอนนี้ก็บ่ายสองโมงกว่าละ สิบสี่นาฬิกาเศษๆหลังจากตอนเช้านะครับที่ผมถ่ายให้ดูว่าเดือยท่อน้ำอันเนี้ยมันรั่วมันผุ นะครับ เพราะว่า รถไม่มีน้ำยาหล่อเย็นเนาะน้ำมันกัดแตกหมด ตอนเนี้ย oil cooler อันเนี้ย ได้ซ่อมเสร็จเรียบร้อยละ โดยการเปลี่ยนเดือยท่อน้ำใหม่นะครับ เดือยท่อน้ำใหม่หนึ่งอัน แล้วอะไร ต่างๆผมก็ไปเบิกศูนย์มาให้เรียบร้อยนะครับ เรามาดูครับเนาะว่ามีอะไรบ้าง อันดับแรกเลย อันเนี้ยก็อีกอันหนึ่งที่รั่วบ่อยเหมือนกันท่อแป๊บท่อน้ำล่างอีซูซุ นะครับ อันนี้ก็แท้เบิกแท้เบิกศูนย์หมดเลยนะครับ ชุดชุดนี้ มีท่อน้ำเลี้ยงเทอร์โบเลี้ยง อี จี อาร์ ครับ อันนี้ก็เบิกศูนย์มา ท่อยางต่างๆ พวกประเก็นเทอร์โบ O-ring นะครับ เดือยท่อน้ำเลี้ยงเทอร์โบนะครับ ต่างๆก็เบิกศูนย์มาให้หมดนะครับ ก็เดี๋ยวตอนบ่ายนี้ผมก็จะทำความสะอาด ล้าง oil cooler ให้เรียบร้อยทำความสะอาดหน้าแปลนต่างๆ ขัดกาวดำออก ขี้กาวดำขัดสนิมออก แล้วก็จะทำการประกอบในตอนบ่ายนะครับ เดี๋ยวถ้าไม่ผิดพลาดอะไรพรุ่งนี้เช้าน่าจะติดเครื่องได้ นะครับ เดี๋ยวในรูนี้ ขี้สนิมต่างๆนี่ขี้สนิมต่างๆ เดี๋ยวผมจะทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ มีสองรู ท่อน้ำ กลึงเสร็จปุ๊บใส่กาวกันรั่วเรียบร้อยนะครับ ดัดโค้งอยู่ในรูปลักษณ์เดิมนะครับ แล้วก็มีอะไรอีกนะ โอเคครับ มีเท่านี้เดี๋ยวขอตัวไปทำความสะอาด oil cooler กันต่อนะครับ